สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเดินไปคุยไปอาจจะให้เพื่อนๆได้เห็นความเขียวขจีความสดชื่นของแปลงนานะครับข้าวตอนนี้ก็แตกกอสวยงามนะฮะวันนี้หยิบยกเรื่องราวของ กลยุทธ์นะครับที่ บางทีมเนี่ยนะครับเขาใช้ ตามจริงแล้วกลยุทธ์นี้มันก็ไม่ใช่ว่าถูกใช้ในวงการกีฬาอย่างเดียวหรอก เราอาจจะได้เห็นถ้าใครเคยดูหนังดูอะไรหนังสงครามหนังอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็น กลยุทธ์แนวนี้นะครับว่าการที่เรามีคู่แข่งนะครับเรามีคู่แข่งเรามีศัตรูถ้าใช้คำว่าศัตรูมันอาจจะดูแรงไปสำหรับวงการกีฬาแต่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะใช้คำไหนเนี่ย เราก็ต้องแบบว่าต่อสู้ฟาดฟันกันเอาชัยชนะเอาความสำเร็จมาใช่ไหมหนึ่งในกลยุทธ์นะครับที่ใช้กันก็คือถ้าเรามีคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากนะครับยังไงก็พ่ายแพ้เข้ามาตลอดยังไงก็ดูวี่แววแล้วไม่น่าจะสำเร็จนะครับถ้ายังมีคู่แข่งคนนี้รายนี้อยู่กลยุทธ์หนึ่งในหลายๆอย่างที่งัดมาก็คือในเมื่อเราสู้เขาไม่ได้เราก็เอาเขามาเป็นพวกซะสิ ถูกไหมครับถ้าในเชิงกีฬาก็คือเอาเขามาร่วมทีมจะได้เป็นการตัดโอกาสจะได้เป็นการเพิ่มนะครับโอกาสที่จะไปหาความสำเร็จได้ในเมื่อมีนะครับความแข็งแกร่งจาก คู่แข่งคนนั้นเนี่ยมาอยู่ใช่ไหมนี่ก็คือเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าอาจจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับใน MotoGP แน่นอนนะฮะว่ากลยุทธ์นี้ก็ในอดีตที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นอยู่นะแต่ผมจะไม่ได้เล่าเรื่องราวของอดีตแต่ผมจะเอาเรื่องราวที่ เพิ่งจะเกิดขึ้นนะฮะ ทุกคนครับ Honda นั้นดิ้นรนทุกสิ่งทุกอย่างนะเราในอีกมุมหนึ่งเราก็เห็นใจพวกเขา กับสิ่งที่พยายามจะหนีนะครับจากยุคมืด เราพยายามที่จะเฝ้าติดตามข่าวนะครับว่า Marc Marquez จะอยู่หรือไปกันแน่มีความเคลื่อนไหวคนนั้นคนนี้ย้ายหนีมีทีมงานมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนั่นก็คือเป็นการดิ้นรนนะครับเป็นการดิ้นรนของ Honda จะบอกว่าพวกเขาไม่ทำอะไรเลยก็คงจะไม่ใช่นะครับก็คือทำอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันการเสียแล้วในบางอย่างหรือมันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะประสบความสำเร็จ ในท้ายที่สุดแล้วนะครับสิ่งที่แฟนๆ Honda อาจจะไม่อยากเห็นในบางกลุ่มนะครับคงไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ยก็คือการที่ Honda เสีย Marc Marquez ไปสุดท้ายก็เสียไปจริงๆใช่ไหมฮะแต่นะครับเมื่อทุกอย่างมันถูกเปิดเผยออกไปแล้วเนี่ย ก็นะครับมี เรื่องราวที่แบบว่าซ่อนอยู่ใต้พรมกับกลยุทธ์ที่ Honda เนี่ยเขาเคยทำเคยลองใช้นั่นก็คือ เขานะครับ พยายามที่จะเรียกว่าดึงเอาตัววิศวกร อาจจะต้องบอกว่าเป็นผู้จัดการทีมดีกว่านะครับเป็นผู้จัดการทีมที่เรียกว่าเป็นตัวจี๊ดของวงการเลยนั่นก็คือ Gigi Dall'igna ถ้าฟอร์มูล่าวันมีพ่อมดนะครับ F1 มีพ่อมดอย่างนิวอี้นะครับแอนเดรียนิวอี้เนี่ย ถ้า ตรงนั้นนะครับ MotoGP ก็จะต้องมี Gigi Dall'igna คนนี้ผู้ซึ่งรังสรรค์เดสโมเซดิชีนะฮะในแต่ละเวอร์ชันแต่ละปีออกมาเนี่ยแล้วก็ประสบความสำเร็จจน หลายคนบอกว่าในตอนนี้คงจะไร้เทียมทานนะครับคงจะเป็นการยากที่ ค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยจะไปสู้จะไปเทียบเคียงได้เนี่ยเนาะ ก็นะครับเขาพยายามที่จะกล่อมเอาดาลินยาไปใน HRC นะฮะเอาไปเพื่อที่จะได้ผลประโยชน์อยู่2อย่าง 1 ก็คือ เป็นการการันตีว่าโอเคนะครับ Marc Marquez คงจะอยู่ละถ้าได้ตัวพ่อมาแล้ว ตัวพ่อของวงการรถแข่งในตอนนี้มาเนี่ย น่าจะดึงน่าจะรั้งมาร์เกซไว้ใน Honda ได้อยู่ใช่ไหมฮะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับก็ เรียกว่าไม่ได้เกิดสิ่งนั้น จีจี้ก็ออกมาบอกนะครับว่าโอเคเขายอมรับว่ามันคงจะเป็นความท้าทายที่น่าสนใจ นะฮะหมายถึงว่าการที่จะย้ายไปร่วมงานกับค่ายญี่ปุ่นกับ Honda เนี่ยนะแต่เขาก็ปฏิเสธไปว่ามีความสุขอยู่แล้วกับ Ducati ในตรงนี้สิ่งที่เขาพยายามเขาทุ่มเทมาเขาก็ถือว่าเขา happy ดีในตรงนี้ใช่ไหมครับก็ <coughs> เลยไม่ได้เกิดสิ่งนั้น มีหนำซ้ำนะครับ Honda หรือว่า SRC นอกจากจะไม่ได้ตัว Gigi Dall'igna ไปแล้วเนี่ยยังเสีย Marc Marquez ไป แล้วซ้ำร้ายไปกว่านั้นพวกเขาทั้งคู่นะครับ จะได้ไปอยู่ด้วยกัน จีจี้นั้นนะครับก็ บอกนะฮะว่าการที่ได้ Marc Marquez เข้า Ducati ในตอนนี้ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการก็ตามเนี่ยนะครับแต่มันก็คงไม่ใช่เรื่องที่จะเดากันได้ยากอะไรหรอกใช่ไหม อาจจะมีหลายคนเป็นห่วงครับว่าเอ๊ะนะฮะ จะมาร์คเข้าไปเนี่ยนะครับจะไปทำให้เรียกว่าสมดุลในทีมมันเปลี่ยนไปไหม นะครับจะไปสร้างความวุ่นวายอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่ามาร์คถือว่าเป็นนักแข่งระดับ big name นะครับที่เข้าไปใน Ducati แล้ว Ducati เองก็มีน้องๆนะครับที่เป็นระดับแชมป์โลกระดับนักแข่งตัวเต็งอยู่หลายคนในตอนนี้เนี่ยพอมาร์คเข้าไปจะต้องไปปรับจะต้องไปอะไรมันจะทำให้เกิดความชุลมุนวุ่นวายอะไรไหม จีจี้บอกว่าแน่นอนนะครับปัญหาตรงนี้เนี่ยเขาก็ รับรู้รับทราบแล้วก็ค่อนข้างระวังเป็นพิเศษนะฮะว่าโอเคนะครับถ้ามาร์คมาแล้วเขาจะจัดการยังไงกันบ้างซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของทีมงานผู้บริหารนะครับที่จะต้องเคลียร์ทุกอย่างให้มันลงตัวแต่เขาคิดว่าเขาน่าจะเอาตรงนั้นอยู่เพราะว่าแน่นอนนะครับมาร์คก็คือนักแข่งที่แข็งแกร่งคนหนึ่งแล้ว Ducati เองจีจี้ก็มองว่ายังมีนะครับคนที่แบบว่าเป็นแชมเปี้ยนนะครับคนที่อยู่หัวแถวอยู่อีกหลายคนอยู่เหมือนกันดังนั้นนะครับหน้าที่ก็คือจะต้องบริหารจัดการตรงนี้ออกมาให้มันลงตัวให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะฮะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ Honda นะครับ ก่อนหน้านี้เรา มีโอกาสได้เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงนะฮะการเปลี่ยนแปลงต่างๆในส่วนของผู้บริหารอะไรอย่างนี้ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นจริงเนี่ยนะครับทำไมจีจี้ถึงไม่ไปคงจะเป็นเงินก้อนโตแน่ๆนะครับที่ SRC เสนอให้เนี่ย ในส่วนตัวผมมองนะครับว่าส่วนหนึ่งที่จีจี้เลือกที่จะปฏิเสธเนี่ยนะอาจจะมีหลายเหตุผลนะครับแต่หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของเขาไม่ไว้ใจระบบการบริหารของทางญี่ปุ่น ก็คือต่อให้เขาไปจริงๆแล้วเขาจะได้ลงมือทำ แบบเต็มที่ไหมเพื่อนๆลองคิดดูนะฮะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าปล่อยมือนะครับให้ทีมงานทางยุโรปเนี่ย ได้ลุยกันเต็มที่แค่ไหนอย่างไรกันบ้างถูกไหม สไตล์ Japanese style ทุกคนได้เห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารในด้านไหนก็แล้วแต่ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องของวงการกีฬาเนี่ยพวกเขาก็จะมีขนบธรรมเนียมมีประเพณีมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ เขาอาจจะเรียกว่าไม่ค่อยที่จะเปิดสักเท่าไหร่ นะฮะ ไม่ค่อยที่จะเปิดให้คน ทางนอกโดยเฉพาะในฝั่งของทางชาติตะวันตกเนี่ยทางยุโรปเนี่ยเข้าไปมีบทบาทอะไรมากมายนั่นก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเอ๊ะ มันเพราะตรงนี้หรือเปล่าครับที่ทำให้การพัฒนารถเนี่ยมัน ไม่ทัน ค่ายยุโรปเขา แต่สิ่งนี้ก็คือมันแสดงให้เห็นนะครับว่า SRC ก็เปิดกว้างนะฮะเปิดกว้างในระดับหนึ่งว่าโอเคนะครับคือจะเอา ทีมงานยุโรปเนี่ยเข้าไป ซึ่งก่อนหน้านี้สิ่งที่มาร์ค มาร์เกซเคยออกมาพูดถึงนะครับออกมา เรียกว่าเรียกร้องนะครับก็คือการที่ Honda เนี่ยควรที่จะให้ทีมงานยุโรปมีบทบาทมากขึ้นกว่านี้ได้ไหม มันก็สอดรับกับข่าวที่ออกมานะครับว่า เฮ้ยนะครับสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรมเมื่อก่อนนี่มันยังอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้ใช่ไหมครับว่าไปติดต่อจีจี้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับเราเคยคุยกันว่ามาร์คบอกว่า ทางทีมงานญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเรียกว่าทำงานแบบ ยังไงอะไรเหมือนประมาณว่ามีความอนุรักษ์นิยมถ้าจะพูดให้ซอฟต์หน่อยแต่ถ้าจะพูดให้ภาษาบ้านๆภาษาแบบแรงๆหน่อยก็คืออาจจะหัวโบราณเกินไปหรือว่าอาจจะแบบว่ามั่นใจในตัวเองเกินไปใจแคบเกินไปอะไรทำนองนั้นนะฮะ ก็เลยอยากจะให้ มีทีมงานทางฝั่งยุโรปมาซึ่งมันก็ถูกเปิดเผยออกมาทีหลังนะครับว่าเขาได้ติดต่อ Gigi Dall'igna ไปใช่ไหมล่ะซึ่งตรงนี้จีจี้ก็อาจจะมองว่าโอเคนะครับก็คงจะเปิดแต่มันจะเท่าไหร่ล่ะถูกไหม ความเสี่ยงมันก็มีคือในระดับนี้เขาอาจไม่ได้มองที่เรื่องของตัวเงินอย่างเดียวในส่วนหนึ่งด้วยนะครับเขามองว่าเขาอาจจะไม่มั่นใจมากกว่าถ้าผมมองว่าทำไมเขาถึงไม่ไปนะ เพราะว่าเราได้เห็นใช่ไหมครับว่า Honda หรือแม้กระทั่ง Yamaha เนี่ยนะครับสองค่ายจากญี่ปุ่นเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่า ยังคงนะครับ มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนนะฮะว่าถ้าเราดูคำประกาศของทาง CEO ของทางผู้บริหารระดับสูงอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องมีทุกครั้งนะครับที่บอกว่า ใช้ของเก่าเนี่ยนะครับเอาของเก่ามาต่อยอด จากวัฒนธรรมเดิมๆของพวกเราจากความสำเร็จของพวกเราในอดีตอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาในทำนองนี้ตลอดนะฮะมัน วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยมันทำให้เราได้มองนะครับ 60-70% ขึ้นไปเนี่ยมองเข้าไปว่ายังยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆอยู่แล้วก็มั่นใจนะครับว่าวิธีการที่เป็นมาเนี่ยจะสามารถปรับปรุงแล้วก็ต่อยอดมันจะมาแนวนี้ตลอดเลยเราแทบจะไม่ได้ยินนะครับว่า เรายอมรับนะฮะว่า สิ่งที่เราคิดแต่มันควรที่จะเปลี่ยนแปลงมันล้าหลังไปแล้วจากนี้ไปก็ควรจะมีตรงนั้นตรงนี้ใหม่ๆเข้ามามันไม่มีแนวนี้เลยทั้ง Honda ทั้ง Yamaha นะครับ ดูวิสัยทัศน์ของผู้บริหารให้ดีนะครับในการ ประชุมหรือว่าในการอะไรแต่ละรอบเนี่ยผมเห็นก็เลยทำให้ไม่แปลกใจนะฮะที่นักแข่งเองเขาก็บอกว่าเฮ้ยนะครับคุณลองบริหารคุณลอง เปลี่ยนแปลงอะไรมันที่มันใหม่ๆที่มันอะไรไปกว่านี้ได้ไหมใช่ไหมล่ะนะครับนั่นก็คือมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยซึ่งไม่ได้มีแต่เพียง Gigi Dall'igna ใช่ไหมฮะถ้าจำได้ก็คือในช่วงที่ญี่ปุ่นการแข่งขันในญี่ปุ่นเนี่ย มีข่าวลือออกมาบอกว่าเขาสนใจบอสของทางอาพิเลียก็คือแมสซิโมริโวล่า อันนั้นก็คือ CEO นะครับอันนั้นใหญ่กว่า จีจี้อีก นะฮะระดับ CEO แต่จีจี้ก็คือเป็นผู้จัดการทั่วไปนะฮะแต่จีจี้ก็คือองค์ความรู้เขามีในฐานะของการ เป็นวิศวกร นะฮะแต่ตอนนั้นแมสซิโมริโวล่าก็คือจะเป็นสายตรงในการบริหารใช่ไหม นะครับเห็นไหมว่าการดิ้นรนของยามาฮ่าของ Honda นะครับขออภัยฮะของ Honda เนี่ยมันก็คือดิ้นรนจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเราอาจจะไม่รู้เราอาจจะมีการเคยคุยกันไปนะครับว่าเฮ้ยทำตรงนั้นตรงนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เป็นการอะไรออกมาซึ่งพอทุกสิ่งทุกอย่างมัน เรียกว่ากระจ่างขึ้นมาแล้วเราถึงได้เห็นนะฮะว่าเฮ้ยเขาไปคุยกันจริงๆหรอเฮ้ยเขายกหูโทรศัพท์โทรหาคนนั้นคนนี้จริงๆหรอ ก็มันดิ้นรน นี่แหละครับมันจะเป็นฉากหนึ่งที่คนที่เป็น FC ของค่ายรถ Honda นะจะรู้สึกเห็นใจมากว่าโอ้โหนี่คือพญาอินทรีที่ครั้งหนึ่งเคยสยายปีกอย่างแข็งแกร่งนะครับแล้วมาในวันนี้เนี่ยก็คือจะต้องวิ่งวุ่นกันทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอด ซึ่งในสถานการณ์ในตอนนี้นะครับมันก็เรียกว่า คงจะต้องลุ้นกันไปอีกยาวนะฮะกับ line up นักแข่งที่จะเข้ามาเติมเต็มนั่นก็คือเป็นหนึ่งสิ่งนะครับที่ทางผู้บริหารของ Honda จะต้องรีบจัดการนะครับว่าจะเอาใครเข้ามากับเก้าอี้ที่ขาดหายไป1ตำแหน่ง ซึ่งนะครับตามจริงผมว่าจะคุยประเด็นนี้เหมือนกันแต่รู้สึกว่ามันจะยืดยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า ผมจะคุยต่อในอีกคลิปต่อๆไปนะครับว่า line up นักแข่งถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เขายังไม่ประกาศนะ มันจะมีใครที่น่าสนใจยังไงกันบ้างนะครับที่แน่ๆก็คือหนึ่งใน โผนะครับ 7-8 คนเยอะเหลือเกินเนี่ยอาจจะมีน้องก้องสมเกียรติจันทราของเราติดไปด้วยนะครับแต่จะมากจะน้อยกี่เปอร์เซ็นต์อันนั้นก็คือมันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงรายชื่อนะครับเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยก้องเก่งขนาดนั้นขนาดนี้เราไม่ได้จะมารับอะไรน้องมันแบบนั้นจริงๆนะครับก็ขอวอนเพื่อนๆนะครับที่ อยากจะสร้างประเด็นให้มันแตกแยกตรงนั้นก็หยุดซะนะฮะก็คือทุกคนล่ะมันมีสิทธิ์ที่จะนะครับถูก เป็นข่าวเป็นประเด็นกันไปหมดในเมื่อนะครับทุกคนก็มีผลงานประจักษ์ในตรงนั้นหรือในเมื่อทุกคนก็มีพื้นที่ในการลงแข่งขันอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมมันก็มีโอกาสทั้งนั้นนะแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่จะมองเข้าไปนะครับโอเคเอานะครับแฟนๆ Honda นะฮะขอส่งกำลังใจให้แล้วกันนะครับในตอนนี้วงการกีฬามันก็เป็นแบบนี้แหละครับก็คง คุณเคยยิ่งใหญ่คุณเคยชนะวันหนึ่งนะครับแล้วคุณก็กลับมาพ่ายแพ้กลับมาล้มเหลวแต่ผมก็เชื่อนะครับว่าสักวันพวกคุณก็คงจะกลับมาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับสู้ๆกันไปครับ